มันเป็นคำ คอยเป็นนักร้องคอยเป็นศิลปินคอยบ่เว้าคำ สิมาให้คอยเว้า คอยบ่เว้า จังไดสิมาให้คอยว่าปากอุ้ยอุ้ย นั่นมันหลุดออกจากปากคอยแล้ว ก็ได้ไงมาคอยบ่เคยเว้าเลี้ยงไอ้เทีย อุ้ยนั่นเว้าอีกแล้ว แต่ว่าก็สิพยายามร้องให้เด้อค่ะ ปากมันบอก ปากมาเลย ใจบ่ใจบ่ระวังรอรอรอระวังเธออย่ามาของสอนมันคือบ่ที่ไอ้เอ้ยอยากได้อีหลีปากที่มาเลยทาสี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 เอ้ย ว่าเอาไปปาก มา อุ้ย ที่ยังเข้าสิงคอยเนี่ย ว่าถนัดเลยเมื่อกี้ฝืนนะคะเด้อ เมื่อกี้ฝืนลองให้พี่ซื้อเพราะว่าพี่ให้เงินมายี่สิบบาท ผู้ลังคนก็เสียวิหามึงจะไม่มึงต่อแหลเนาะ ชีอย่าลืมว่าชีวิตอยู่ได้ด้วยการตอแหล ครับครับผม ครับครับผม ค่ะ ฝากให้ตุ๊กติ๊กเนาะโอ้ย ศิลปินนี่อันนี้นักร้องเปิด อันนี้ศิลปินตัวแท้ขอบคุณค่ะเขาบอกว่ากินแก้วแรกเพราะเลิกผัวเก่า กินแก้วสองเพื่อหาผัวใหม่ กินแก้วสามเพื่อสนว่าแม่มันสิเป็นผัวไผ่ กินแก้วสี่จงภูมิใจได้ผัวเขาเอามาครอง ได้ยินแต่ว่าการดื่มสุราทำให้ความขับขี่ลดลงแต่สำหรับผู้สาวตลาดสวัสดีการดื่มทำให้ความเขียวเพิ่มขึ้น แรกๆอะมึงมึงเดี๋ยวกูซ่อนกับเขาก่อนแก้วสองแก้ว เราเขาปากความยากเขาความยากบ่มีมึงมึงกลับก่อนเลยเดี๋ยวกูเขาไปส่งเหมือนว่า บ่ายสาม ครับผม ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆอ่ะเกิดเป็นแม่พัชรีบ่เคยยานหยังดอกพี่น้องหน่อยก็บ่ยานไงก็บ่ยานยานแม่เหม็นนั่นล่ะ สังเกตดีๆเด้อหน้าหนาวมาน้ำบ่อาบกุยว่าแม่นแห้ง เกิดเป็นใหม่พัชรีย่านอยู่แนวเดียว ย่านเด้ความตีว่าเอ้ยนี่เท่า ว่ามา ไม่ลอง พี่น้องผู้ผู้บ่าวบางคนว่ากูอยาก นี่ มักเบารุ่นน้องค่ะ